สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ ไปงานนะครับ วันนี้ฉายหนังครับพี่น้อง อยู่ที่บ้านหนองหว้า ตำบลตาโกน อำเภอเมืองจันทน์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เดินทางมากำลังสิฮอดบ้านหนองหว้าแล้วครับ เลยโรงเรียนบ้านตาโกนมา โอ้ ทางแคบๆ จักหน่อยๆ อยู่ในทุ่งนาเลยครับ โอ้ เห็นธงแล้ว เห็นธงแล้ว โอ้ย ลงเดิ่นอีกท้ายอะ นี่ต้องลงเดิ่นนี่งามเลย วันนี้มาฉายหนังสอดแจ้ง นี่เดิ่นนี่ลงหนังเดิ่น ตอนนี้กำลังสิเลี้ยวเข้าบ้านหนองหว้าครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว นี่ โอ้ งานตลาดด้วย
โอ้ บ่ได้ เขาทุกคนซื้อแมงลูกบอนมาไว้อีกเว้ย เอาไว้มาจุดลอยกระทง
โอ้ ทางตะยานเนาะ
กิน กินเยอะ
แต่หักพลึบลงนี่
ก็ไม่คิดหน้าอยู่ไกลป่าเนาะ
อันตรายนะทางนี่เนาะ
ป่าของเสียป่า
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว นี่อะ
นี่นะ แล้วลงจะดีนะ
เดินอยู่
เดินมันนี่
นี่นอนจอดรถ ลงนี่ละ มันบ่มีหม่องลง
ขับฟังฝุ่นบ่ ยกตีนออกเด้อ อ๋อ เขาจะตีนออกบ่
โอ้ย
มาทำงาน ป่าเนาะ
เตรียมพร้อมแล้ว
คนละงานบ่ คือการเต้นคนละหม่อง
งานกินงานคนละอย่าง
งานหยัง
งานหยัง สรุปของเฮางานหยัง
มาดูแล้ว งานหยังคือมีเต็นท์สองหลัง
จัง
อันนี้ก็กิน
งานแต่ง อันนี้งานแต่ง
เห็นบ่ แต่งในที่มีธง
มีแล้วเนาะ
มีแล้วเนาะ
ยกธงบ่
สมัยใหม่ยกธง
โอ้
มืดนั่นล่ะ
เอาเหลือกระธงยกธง
เรือ เขาอาจจะให้เขาลงฝั่งนั้นก็ได้ หันมาพี้
นี่เขาตั้งตัวหนังแบบนี้
เอาแบบนี้
เออ นี่ตัวหนังตั้งแบบนี้
เออ เอา โอเค ได้ นั่งดาวมือขึ้น ตั้งมีหยังเลยเสียงกะ
แม่น ตัวหนังตั้ง
ได้เบิดละ ได้เบิดเลยล่ะ
ตัวหนังมันตั้งแบบนี้
เนี่ยสิมาเอิ้นกัน
อยู่เท่านั้นนะ
ลงไปซอยนี่
ลงไปซอยแล้วแน่ติล่ะ
นี่ล่ะปู่เอ้ย
ลงซอย ลงซอยเนาะ
เออ น้ำใจจะมีไหมอ่ะ ก็เขาถามสิ ให้แต่คุย
ขายก ลงไป คือบ่ย่างไปวะ
โย่ บ่ทางออกเจ้าละ
ครบแล้วตัวนั้น
ลงซื่อๆ เนาะ บ่ได้ลงไปยก แล้วไปใส่
เดินคุณหรือเปล่า เดิน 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 เดิน
นั่นละ เดินหม่องรถ
ของเปียก คันนั้น เออ มันจอดหรือเปล่า คันหนามมันนี่บ่
เพราะว่าข้างก้นเขาเข้ามา เขา
แต่ว่าตัวผุนมันงานมันหยังอะ
บ่รู้ ว่างานศพ
ไม่
เขาสิบอกคือกันบ่ โฮมกัน แล้วเขาเอาโยมไปถึง
นี่ไปใส่นี่ ทำมาหัน
เอาตรงนี้นะ อู้ ตายแล้ว นี่คือว่าเดิน
มาเลยครับ มึงนี่นี่บ่
อันนั้นมันหลุมแม่นั่นก็ว่าให้มองเขาเกี่ยวหญ้าให้ตั้งของนั่นน่ะนะ ได้บ่
โอ้
รถเฮาก็ไปจอดตรงลงหลังก็ได้
จอดฟังพุ้นเนาะ
แม่น
เอาลงจังซี่ เดี๋ยวสิขยับรถ
หรือว่าเลยให้ถอยเข้านี่บ่
ตัวไหน นี่แหละ เอาได้บ่ ผมย่านถืกต้นไม้
ว่าอย่างที่
เดี๋ยวเบิ่งดีๆ ก่อน
นี่เขางามเลยนะ
เสียงเลย
เขาถอยไปได้ ลืมให้หมอ
ติดคือเราตัวนี้ ต้นไม้ใหญ่
นั่น มันก็เข้าเพิ่นดิ
ถ้าเข้าด้านหลังจังซี่ดิ
แม่น
ถอยรถมานี่ดิ ได้บ่ นะครับ
นี่จอดนี่ก็จะห้องหามตู้ไปนี่นะ
ข้างหัวคือเก่าอยู่นะ ข้างหัวคือเก่า
มันก็ได้อยู่อะฮะ ลึกบ่ดิ ลึกเติบอยู่ดิ
เฮ้ย มันย่างแบกตู้ลงไปได้บ่ บ่ได้ดอก แอวหักพอดีติ
สะดวกเอาทั้งนั้นละ
เอาเลื่อยมาตัดต้นไม้ใต้ออก เออ ตัดต้นไม้ใต้ออก เอาเลื่อยมา
เอาครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ